จะมาชมฝรั่งคี speak ไทยพูดไทยนะคะ ก็มารับชมกันเลยค่ะ
Do you want to eat something? อยากกินอะไรไหม I want to eat. อยากกิน What do you do for a living? คุณทำงานอะไร I'm ผมเป็น
อะไรวะ
Who is with you? อ่ะใครอยู่กับคุณ
มึงมึงพูดชัดเลยพอคำนี้ อีดอก
I'm with ผมอยู่กับ My isn't home. ไม่ไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้าน
โอ้
To go out with friends. พี่ไปที่ลิวกับเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน Do you want to travel? พี่ไปที่ลิวไหม
ไปที่หรือไหม
Okay. Interesting. น่าสนใจ
น่าสนใจ
น่าสนใจ Birthday วันเกิด
วันเกิด
วันเกิด Why not? ทำไมไม่ Lonely เหงา My favorite one. อย่าดีดีปอน
ฮะ
อย่าดีดีผม
อย่าดีดีผม อะไรวะ
Don't hit me.
อย่าตีผม
อย่าตีผม
I will hit you.
นายจะไหมนายเออจะไหม
Alien language.
ไม่ Are you sure?
แน่ใจไหม
แน่ใจไหม
อ่า โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย จะเป็นลมแล้วอีฉัน